การจ้องมองตัวเองความมืดเป็นเวลานานเกินไปทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าหวาดกลัว กระจกเป็นสิ่งปกติจิตใจของคุณบิดเบี้ยว อิงจากประสบการณ์ทางจิตวิทยาที่แท้จริง อืม โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเธอก็อยู่ช่องแฟรี่แอนด์ชแนลเช่นเคยแค่เราเปลี่ยนชื่อช่องเล็กน้อยเป็น FAST_CH คือมันย่อมาจากชื่อเดิมนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันนะโอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลย กระจก The Mirror ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน map แล้วนะทุกคน เออ นี่คือกระจกใช่ไหมกระจกโคตรน่ารัก ถ้าเรา ตอนนี้มันคือ map จิตวิทยาใช่ไหม เราก็ต้องปิดอันนี้ อ่าฮะ กด สวิตช์ light อ่าฮะ แล้วก็จ้องกระจกเป็นเวลานาน ไม่น่ากลัวหรอกโอ้ที่ไหนเนี่ย เอาเอาเอาออกนี้เลย เอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวดิ เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้เล่นเลย แป๊บ โอ้ มันออกไม่ได้ อ่า ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ คือเมื่อกี้เราเผลอกดออกประตูตรงนี้ใช่ไหมแสดงผลลัพธ์นะ ก็ อันนี้คือคุณใช่ไหม จ้อง จ้องไม่เป็นไร ต้องปิดไฟด้วย อืม อ่า อ่าฮะ ไม่มีอะไรนะ โอ้ The Closer โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน ทุกอย่างปกติ เอ่อ ฟังดูก็แอบหลอนๆเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหัวกระตุก เฮ้ย เออ หัวกระตุกแล้วทุกคน ไอ้เนาอะแตวอะแตวแตวอุ้ยมันเด้งดึง ลูฟี ตึงแตวแตวไม่น่ากลัวเลยเฮ้ย เอา เอาหาย เอาต้องรอใหม่เลย อาหารไปแล้วประตูมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกคน อะไรครับเนี่ย อ่าโอเค งั้นแสดงว่าถ้าเราหันไปทุกอย่างจะถูกรีเซ็ตหมดเลย เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถหันไปได้ โอ้โห นึกว่าหันไปแล้วจะเจอผีเต็มๆ แบบหันไปปุ๊บเจอผีแปวเฮ้ยทำเป็นเก่งทำเป็นรู้ใช่ไหมมันเริ่มเปิดประตูอ้ามอีกแล้ว เอวท้าทายอำนาจมืดเลยคือ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ถ้าเราจ้องกระจกนานๆจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้จริงเหรอทุกคน ใครเคยทำแล้วบ้าง หรือถ้าเราไปจ้องลองในชีวิตจริงมันจะเป็นอย่างนี้จริงไหมเนี่ย ก็อยากรู้เหมือนกันนะ อยู่ในที่มืดแล้วจ้องกระจกไปนานๆเอาจริงๆตอนเด็กๆก็เคยส่องกระจกที่บ้านนะทุกคนแล้วก็ปิดไฟเนี่ย ส่องตอนคืนไงเออขี้เกียจไปเปิดไฟเปิดไฟ แล้วคือแบบอารมณ์มันก็จะมาเห็นหน้าตัวเองมืดๆอ่ะเออนั่นแหละแต่มันไม่ได้ขนาดนี้มั้ง แต่เราก็ไม่ได้จ้องนานไงแค่เห็นหน้าตัวเองน่ากลัวน่ากลัว <laughs> กลัวหน้าตัวเองสรุป ไม่มีอะไร แค่หัวเรามันสั่นๆเฉยๆไม่น่ากลัวหรอกเออ น่ากลัววิหน้าเริ่มแดง เขินนะดีดูดิโอ้ยกล้องเริ่มสั่นกล้องเริ่มสั่น เฮ้ยเริ่มหลอนละเริ่มหลอน เออ โอ้ หวังว่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม เออ โอ้ อ่าไม่กล้าขยับไม่กล้า มันไม่น่ากลัวหรอกทุกคนมันก็แค่ อะไรไม่รู้ นะอ่าฮะ แล้วมันเราใช่ไหมน่ะเฮ้ยทำไมนายเป็น error ไปแล้วล่ะ <laughs> error นั่นนายเหรอ error เสียงค่ะ อืม แต่ถ้าเป็นตัวเรา ตัวเรามืดๆอย่างนี้ก็ไม่น่ากลัวนะแต่ถ้าเป็นคนอื่น มันเริ่มเดินมาแล้ว เลย <laughs> อ่าฮะ แค่นี้เหรอ อ่าฮะ เอเวอร์เมน อ่าตอนนี้ก็ ทุกคนเราไม่เข้าใจนะทุกคน เดี๋ยวจะแปลและแปะเอาไว้ให้แล้วกัน อ่าฮะ จบแล้ว มืดกว่าเดิม อือหือ เป็นจิตวิทยานะฮะ The Mirror นะ by by อะไรเนี่ย G Rocks อะไรสักอย่างเนี่ย อ่า เขาให้ออกจากเกมแล้วนะทุกคน อืม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ โอเค งั้น วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ ขอให้คลิปนี้ครบสัก สัก สัก สักเก้าไลค์อะ เออ ขอให้มันถึงเก้าไลค์นะทุกคน ขอคนละหนึ่งไลค์นะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ